5 4 3 2เด็กๆเมื่อกี้ได้อยู่ในเหตุการณ์ไหมคะลูก
นั่งอยู่ข้างหลังตรงเต็นท์นะคะ
<laughs>
แล้วก็ได้ยินเสียงตุบ
คือถ้าหงายหลังไปก็เจอพวกหนู
แล้วก็
ตกใจไหมคะ
ตกใจค่ะ
ก็เป็นการเดบิวต์ที่ปังมากค่ะ
ตกใจ
เออ
เพราะว่าแบบเต็นท์มันจะปลิวด้วยอะ
ค่ะ
เราเลยต้องรีบอพยพ
เออแต่ทุกคนก็ไม่มีใครเป็นอะไรใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะโชคดีที่ยังไม่มีใครเป็น
เพราะเราวิ่งหนีกลุ่มแรก
ใช่ค่ะปุ๊บแล้ววิ่งเลย
เออ เอออ่ะพูดถึงโปรเจกต์ของพวกเราบ้างเตรียมตัว เตรียมตัว อะไรกันอยู่บ้างตอนนี้
อ๋อตอนนี้มีกำลังทำโปรเจกต์กันอยู่นะคะพวกเราก็มี <laughs> โปรเจกต์กันอยู่ใช่แล้วก็ กำลังรวบรวมไอเดียกันอยู่ค่ะแล้วก็อยู่ในขั้นตอนการทำเพลง
อืม
ใช่
ใช่ค่ะ
น้องเราก็มินซอของเราก็เพิ่งกลับมาจากเกาหลีสดๆร้อนๆเมื่อวันก่อนเลยค่ะ ใช่ไปด้วยค่ะตอนนี้พูดอะไรไม่ต้องแปลแล้วเขา
ค่ะ
ใช่ไหม
ฟังออก
ใช่ค่ะ
เรียนกี่เดือนแล้วคะ
ค่ะและ
เรียนมาแบบ3 เดือนใช่ไหม
ค่ะ3 เดือน
3 เดือนยากไหมคะ
ยากค่ะ
<laughs> เออแต่ก็ต้อง fighting เนาะสู้สู้ต่อเนาะ
ขอบคุณค่ะ
เพื่อนๆเป็นไงบ้างความ skill ภาษาไทยของน้องแล้วเป็นไง
ของมิซอเป็นไงบ้าง
ก็บางทีจะแปลอะไรให้ฟังอย่างเงี้ยค่ะเหมือนน้องเขาเข้าใจอยู่แล้วไม่ต้องแปล
โอ
ใช
นิน้ทาไม่ได้แล้ว
่ ใช่ พูดเล่นค่ะพูดเล่น
เมาไม่ได้แล้ว เมามินซอไม่ได้แล้ว
ไม่เราอยู่ทีมเดียวกันเราอยู่
อ่าเออ
ใช่
ค่ะ
แล้วโปรเจกต์ปีนี้ AR3NA เราเตรียมตัวอะไรให้แฟนๆได้เจอบ้าง
อ๋อก็คือเราซ้อมกันเยอะมากๆตลอดเนาะก็รออยู่รอปล่อยเพลงไว้ทุกคนฟังถ้าทุกคนอยากฟังอะไรแบบไหนก็
เออบอกแฟนคลับ
บอกพวกเราได้นะคะ
คิมตอบตรงนี้ลูกตอบสื่อลูก
ตอบตรงนี้
ขอโทษค่ะต้องตอบตรงนี้
เออ
ค่ะก็จริงๆแล้วถ้าอยากทราบอะไรก็ถามอากึงนะคะน่าจะ
ค่ะ
safe ที่สุด
อืม
แต่ว่าเราก็ซุ่มซ้อมกันอยู่ตลอดนะคะ
ค่ะ
จะมีเซอร์ไพรส์ไหม
มีถ้าบอกมันจะไม่เซอร์ไพรส์สิคะ
แย้มนิดนึงว่าจะแบบมีใครมาร่วมแจกมีหรือไม่มีอะไรเงี้ย
อันนั้นก็
เอาดู
ดูหน้าพี่ปาดูหน้าคุณพี่
ดูแต่ละคนนะ
ค่ะ
ฝากติดตามค่ะ
เดี๋ยวรู้กันค่ะ
แต่ว้าวใช่ไหมคะว้าว
ว้าวตอนนี้กำลังทำอะไรสักอย่างอยู่แน่ๆค่ะ
<laughs>
มีการปรับลุคใดๆไหมจะได้เห็น รูปแบบหนึ่ง แบบนั้นไหม
มีค่ะเพราะตอนนี้พวกเราก็เริ่มหาสไตล์ที่ตัวเองชอบเจอแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่ละคนก็มีแบบแนวของตัวเอง
อ๋อแสดงว่า
ใช่
ลุคหน้าเราจะได้เห็นทุกคน create ความเป็นตัวเองมากขึ้น
หวังว่า
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ดิซอล่ะคะ
ค่ะ พอหยอกพอหยอก
เตรียมเตรียมตัวเตรียมตัวอะไรเพื่อแบบโปรเจกต์ต่อไปบ้าง
그 다음 프로젝트 위해서 많이 준비했어요.
ค่ะ ฝึก
ฝึกเยอะๆ
เต้น
เออ
ฝึก
ร้อง
ร้อง
ร้องค่ะ
จริงๆแบบหลายคนก็เฝ้ารอกับโปรเจกต์ใหม่ๆพวกเรากันอยู่เป็นไงบ้างเพราะทุกคนก็ยังคงให้กระแสตอบรับเป็นที่ดีกันเหมือนเดิมเลยครับ
จริง
ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเนาะ
ใช่ นะคะแล้วเราก็หวังว่าเพราะว่าสถานการณ์โควิดมันดีขึ้นก็อยากให้แบบ คิดว่า process ทุกอย่างน่าจะเร็วขึ้นนะคะ ก็เลยน่าจะได้เจอกันเร็วๆนี้
ที่แบบ ปีนี้ไหมยังไง <laughs>
เราทำกันอยู่ตอนนี้ค่ะ
เออ
คืออยากจะขอบคุณแฟนๆทุกๆคนมากๆที่แบบเราแบบอาจจะไม่ได้ปรากฏตัวบ่อย แต่ว่าทุกคนก็แบบ support มากๆเลย นะ
ขอบคุณผมแฟนๆอ่ะแต่ละคนขอบคุณแฟนๆเลย
ขอบคุณแฟนๆหน่อย
ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามกันมา แล้วก็รักทุกๆคนมากๆนะคะ
ค่ะพวกเราจะตั้งใจซ้อมเพื่อทุกคน
มินซอพูดภาษามินซอพูดภาษาเกาหลีก็ได้ลูก
팬분들한테 한국어로 แล้ว
เจอกัน
เจอกันนี้ค่ะ
เออ เยี่ยม
เอ